เบิ่งต yes. <mag> ักเตนพี่น้องเป็นปะเยืองเมื่อคืนอ้าโหมีตัวนี้ใหญ่อ๋ไตเอาไปเลยทั้งตักเตนแมงมันตักเตนแมงมันพี่เนาะมาพี่น้องเบิ่งไก่ๆนี่ตักเตนลายถูกตักเตนแมงไหม แมงไหมพี no ่เนาะสนดขวากิน hmm. ก <na>. ับเขาตกเตนลูกแมงมันมีนแอ่อนตายเอ้ยโอยไม่าย่ัวพี่นอะบานได้เนรายเนาะนยเกินตกเตนเคียวตักเตนลายยู่มีตัวใหญ่แม่ เนี่ยน่องลังขวตัวตัวเห็นตั้น่องอีเมื่อกี้น่องขวเลยเลยขวกับขวัขวทอดใส่น้ำมันเนี่นอซิม แมงมาอตตกเป็นใส่น้ำมันเันหน่อยเค็มตำหมักแ้งกินกับหัวตเพีนพน้หัวตเพีนแมงม้่งแมงม้าบั้นข่าวสาไปกู้เขาวีไก่ทั้งลังนะเด้อพี่น้องกินข้าวน้องการไปกุ้งทุกคนกินข้าว กินเผาขวตตกเตนตัแปงพี่น้องไยใ้ไปใชกินเผาเลยไปกุ้งเผา,ปปาพี่น้องมันจะใช่ไงกินเผาเด้อเบอรกุ้ทุกคนขตะเตนแมงมันขวแม,มแง <c oughs> แไหมตะแตนเงา อยู่เพื่อนด้ออย่าไปนมเด้คนะทำนะแม่ไปนาตกอคือขึมคือมพ้นพ่นถต๊อุกณขึมขึมเนาะตะกุขาวยานพ่นตกหทอย่่ายบ่มีหน,นูเขปิดายตรงนี้ประมาณ พ้นกระลงม็ดแล้วพี่น้องเอ้ยกูเขากันสิบท่านสั่นต๊แหลถพายุเข่ามาก่องเลยเข่าเปียกจนบ่ายตกวขตกแหงเนาะกูเขาแล้วจังต๊ก็คพ้นก็เป็นต๊พท่านกูเข่านั่งสิบระท่านเต็มะ น้องไงหมอตาขับปากเซ่ก่อนนะจ๊ะฮะเินสวยสักแก,กตงตะตำหมักแดงแฉะพี่เนาะเต็บนักปลาซูก็บกกกปจัก อย่าไปกู้เขาก่อนพี่น้องมัน,นขับปัน่นเขาเศร้าเมื่อหน้ามากู้เขาพี่น้องเอาเขามาส่งเอ้ยมัดเขาหน้าตอนนี้กำลังไปกู้เขาถือเขาไปอยู่ผู้มัดเขาเือเขาไปกินอยู่หน้าทองไงกำลังจะไปกู้เขามัดเขาพี่น้องคืบผาคืบพลอย ้นชิโตกเมื่อกี้นี่ก็มีไปป่อยลงมาแหละ้นก่ะหอนาพี่นาอหกก็ด้เนาะพี่เนาะหอดนาเนาะพี่นนองหมัดเขา มัดเขาเนาะมัดเข่าพี่น้องยังมาบวนกระลังคือมาคนเข่าคับไทยมาเป็นพุทธฆ่ามอหอดหมองกูเขาฝังเข่าสามมาสงมกันปันบันมัดเข่ากุกเข่าพี่น้องมามาได้เกี่ยวปบพน ขึ้นผาดคึ้นพนอย่ฝนตกลงมาเมื่อกี้นี่ก็นอพี่น้องจิมัดได้เกี่ยวถีเกี่ยวเมื่อวานนี่ครับเมื่ัดปบพนเขาไม่ทราบมันก็ยังงี้งี้มัดเข่าพี่น้อเข่ากะยังบ่ได้เหงอาปบพนาะพี่น้อง แหงกับบ่แหงเกียเมื่อวานนี่มืนกู้ขึ้นเพราะว่าคือคนคนชกต๊ะเนาะพี่เนาะคนข่าวพี่เนาะอันนี้เพราะว่าคือคน คนข่าวพี่น้องมาคนข่าวตรงกันเด้อมีนอพี่น้องสวัสดีโหลดไร <c oughs> มาคนขับนอพี่น้องมาเนี่ยคัวโป๊บผลเกี่ยวข่าวป๊ะพนเกี่ยวเมื่อวานนี่เหมือนเมื่อกู้ โยนรถพี่น้องคันเลคลายคลายคลายพี่น้องพี่น้องข้าคันเข็นขันเาได้ต no ้องโยนนี่เงนมาหมัดเข่าพี่น้องคนเข่าหมัดเข่าพี่น้พี่น้องหมัดเข่าพี่น้อพี่น้องอาจะไม่ได้เห็นตอนหมัดพี่น้องพี่น้องชมจะน้องก่อนนะพี่น้องทุกคน God morgen, god som. Sebyd i din ånd